หิมะแรกของปีนี้
แต่บ่หนาวปานใดเดะล่ะ
เออ
ถนนสวยเนาะ ถนนมันโล่ง
เออ ถนนโล่ง ทำงานออกมาตกใจหิมะขาวเต็มถนนเลย
บ่หนาวปานใดเดะล่ะ
โอ้ ตกบ่ได้ตกน้อยๆเด้นี่
ตกหลาย เพราะว่าหิมะตก
3 ทุ่มแล้วพี่น้อง ไปซื้อแนวกิน เข้าสู่ภาวะ ลุยหิมะเหมือนเดิม ไปซื้อแนวกินก็สิกลับมาร้านอีกค่ะก็นั่งแท็กซี่กลับบ้าน สดชื่น
อ้วนรถไถล มันอ้วนอ้วน คือสิไถลวะรถ
คาบรอบ
หิมะบ่หลายปานนี้ก็สิ
ที่นี่คาบรอบ ภาคตะวันออกไกล ติดกับชายแดนญี่ปุ่น
โอ๊ยๆๆๆๆ
โอ้ยรถถลายรถถลาย
มันบ่ได้ไถลดอกมันเมา
ถนนมันลื่นเหรอ มันดิบเหรอ
มันเมา สิไถลหยังหิมะบ่ได้หลายพอสิไถลเป็นบ้า
<laughs> โอ้
ตำท้ายเขาแหน่
ตกหลายอยู่เด้นี่พุ่นน่ะ ขาวออกโลกเลยพี่น้อง หิมะแรกของปีนี้ ไปสิพาไปซื้อของ ซื้อแนวกิน พม่าสองคนนี่แหละ คนไทยสองคนอยู่ในเมืองนี่3 ทุ่มแล้วก็บ่ค่อยมีรถเด้พี่น้อง ไม่ค่อยมีรถเลย
โอ๊ยมันลื่น
ระวังลื่น ระวังลื่น
เป็นสล็อปปี้แล้ว
มืดตื้อๆอยู่พี่น้อง ภาคตะวันออกไกล
คุณไปถ่ายผมนะ
ห่าง เวลาห่างจากมอสโกเมืองหลวง 7 ชั่วโมง จักไกลบ่ไกลพี่น้องเอ้ย ดินแดนฮาบารอบ เวลา นั่งเครื่องมา 11 ชั่วโมง นั่งรถอีก 6 ชั่วโมง เอา สู้ชีวิตกันไป ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ ตื่นเต้นตลอดเลยเนาะ เห็นหิมะก็เลย เห็นเท่าไหร่ก็ตื่นเต้นตลอด พี่ห่างอยู่ข้างหลังพี่น้องเอ้ย มืดตื้อๆ เอ้า มันมีคนย่าง
สวยเนาะ
เออ ว่ามันตกบ่หลาย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว พี่ห้าง เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายหิมะแรกให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า